สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง The Mask Angel Tarot หรือหน้ากากนางฟ้ากับไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ เรามาดูกันนะคะว่าดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไร สาธุขอไพ่พลังงานบวกจงเกิดกับท่านที่เกิดวันอังคารด้วยเถอะสาธุค่ะ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาวด้วยนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงเราเนาะ สำบายดี ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง The Mask Angel Tarot นะคะ หรือหน้ากากนางฟ้ากับไพ่ทาโร่ ขอบคุณมากค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ พลังงานใต้ไพ่ Queen of Wands เราจะเปิดไพ่8ใบนะคะ จะเลือกไว้ 3 ใบนะคะสำหรับบทสรุป สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ พลังงานใต้ไพ่ของท่านคือ Queen of Wands คือเป็นราชินีแห่งไม้เท้านะคะ ท่านเป็นคนที่มุ่งมั่นในการงาน มีความเฉลียวฉลาด มีความ บากบั่น มุ่งมั่นนะคะ ในการปฏิบัติภารกิจอะไรก็ช่างที่ได้รับมอบหมายหรือ ในหากท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเองหรือเป็น ผู้นำนะคะในด้าน คือการงานเนี่ยท่านจะเป็นคนที่แคล่วคล่องว่องไวแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหา ต่างๆไปได้แบบ ด้วยแบบภูมิปัญญาของท่านโดยแท้จริงเลยนะคะ คือในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ท่านอาจจะเจอกับ ประมาณแบบว่า มัน เหมือนกับว่าจะได้ชัยชนะนะคะ จากการ ต่อสู้ดิ้นรนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ท่านพยายามแบบว่าอยาก เขาเรียกว่าอยากจะ เอาชนะคู่แข่งประมาณนั้นนะคะ อาจจะเป็นแบบคู่แข่งทางการค้าหรืออะไรก็ตามนะคะ เหมือนกับท่านพยายามแบบว่า ต่อสู้มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วมันก็เนี่ยถึงแบบ คู่แข่งก็ได้พ่ายแพ้ไปแล้วท่านก็แบบ มีความกระหยิ่มยิ้มย่องว่าฉันเนี่ยได้ชัยชนะมาละ คือไอ้สิ่งที่ สู้ฝ่าฟันมาเนี่ยมันไม่เสียเปล่า คือมันได้ สิ่งตอบแทนกลับมาแล้วไงคะแล้วก็แบบเหมือนกับว่า ความรัก มันเหมือนกับ ช่วงแรกๆมันก็เหมือนจะดูดีแล้วมันรู้สึกเหมือนกับตาลปัตรยังไงคะ The Devil ขึ้นมานี่มันเหมือนกับว่า ความรักที่มันเคยหวานชื่นเนี่ยมันรู้สึกแบบมันมีปัญหาอะไรขึ้นมาในจิตใจคือต่างฝ่ายต่างแบบเหมือนรู้สึก ระแวงสงสัยกันนะคะคือ มันอาจจะเป็นในช่วงระยะเวลาที่ปรับความเข้าใจหรืออาจจะมีการถกกันเรื่องปัญหารักสามเศร้าหรือปัญหาความรักที่ไม่ลงรอยกันหรืออาจจะแบบแตกแยกทางความคิดหรือแบบประมาณว่า ความคิดเห็นไม่ตรงกันหมายถึงต้องพยายามที่จะแบบ จูนเข้าหากันนะคะ มันอาจจะเป็นในช่วงระยะเวลานั้นก็ได้ มัน บางท่านอาจจะไม่ถึงแตกหักแต่บางท่านก็อาจจะมีแตกหักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านต้องปรับความเข้าใจกันมากพอสมควรเลยนะคะกับเรื่องความรัก แต่จริงๆแล้วในเรื่องของครอบครัวหรือการเงินเองเนี่ยสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยถือว่าจะไม่มีปัญหานะคะในความคิดของท่านเนี่ยคือแบบมันเหมือนกับว่าการเงินเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหามันจะมีเข้ามาได้ตลอดเหมือนกันคือไม่ถูกลู่ถูกกังอะค่ะคือสามารถบริหารจัดการได้ ทุกอย่างได้แบบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรก็คือ มีแนวโน้มจะดีด้วยซ้ำคือไพ่10เหรียญขึ้นมานี่มันจะมีความอู้ฟู่ขึ้นเลยสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ Page of Pentacles ขึ้นมาคือเหมือนกับว่าสิ่งที่มุ่งหวังในเรื่องการเงินการทองเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ ก้าวหน้าคือมีความ หมายถึงว่าอาจจะมีเงินเก็บเงินออมคือมันมีความมั่นคงขึ้นนะคะทางด้านการเงิน อย่างที่บอกเรื่องการงานค่ะที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับท่านต้องฝ่าฟันต้องเหมือนกับดิ้นรนคือแบบฉันจะเอาชนะคู่แข่งคู่ค้าของอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีแบบเรื่องประมาณว่าอาจจะเป็นขัดแข้งขัดขากันคู่ค้าที่ว่าเนี่ยอาจจะเคยเป็นแบบ ทำธุรกิจร่วมกันมาก่อนหรือมีการแตกคอกันแบบ คือเหมือนกับว่าท่านก็แยกตัวออกมา ทำต่างหากหรือแบบ พยายามที่แบบว่า ไม่ร่วมหุ้นกันแล้วหรืออะไรกันแล้วไงคะคือแบบ แยกกันโดยสิ้นเชิงคือแบบอาจจะไปประมาณว่า ตอนนี้เหมือนกับท่านน่ะคิดมากว่าเนี่ย มีสิ่ง ให้ต้องเลือกก็คือมีต้องให้ตัดสินใจอะค่ะว่าจะเลือกทางไหนระหว่างสองทางเนี้ยคืออาจจะแบบเอายังไงดีคือเคลียร์กันเลยไหมจบกันไปเลยไหมแล้วแยกต่างคนต่างแบบแยกย้ายกันไปทำของตัวเองเพราะว่ามันเหมือนกับท่านมีปัญหาคาราคาซังคาใจกันอยู่นะคะว่า ไอ้เกี่ยวกับเรื่องอาจจะเป็นคู่ค้าหุ้นส่วนหรืออะไรอย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นไพ่มันขึ้นมาประมาณว่า ท่านน่ะต้องการบทสรุปคือพยายามหาทางออกอยู่นะคะตอนนี้เรามาดูบทสรุปนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเราเพิ่มเติม Ace of Pentacles Temperance คือการเปลี่ยนแปลงมันคงจะเกิดขึ้นกับท่านจริงๆแล้วแหละเพราะว่า Temperance ขึ้นมาเหมือนกับ การถ่ายเทคือการ หมายถึงจากสิ่งหนึ่งไปสู่อีกสิ่งหนึ่งแล้ว The Fool นี่คือเหมือนกับท่าน รอคอย การ ความเป็นอิสระค่ะคือเนี่ยมันมาถึงแล้วก็คือสิ่งที่ท่านมุ่งหวังเกี่ยวกับเรื่องเงินทองทองทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับว่ามันลงตัวนะเวลานี้แล้วต่อไปเนี้ยก็คือแบบท่านจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่ท่านมุ่งหวังไว้จะแบบ พอแล้วจบทีอันเนี้ยไม่เอาแล้วก็คือ มันจะแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันต้องมีการแบบเนี่ยต่อสู้ดิ้นรนคือแบบ มีปัญหากันขัดแย้งกันหรืออะไรเงี้ยมันทำให้ท่านแบบ เอาละฉันจะเดินหน้าแล้วฉันไม่อยู่ละฉันจะไปละนะคะก็คือบทสรุปของไพ่ก็ขึ้นมาบ่งบอกชัดเจนเลยว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะสำหรับท่านที่เกิดใน วันอังคารประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ สำหรับ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะคะขอให้ท่านมีความสุขสมหวังทุกประการนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะคะ